สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ่ได้ออกกล้อง
<laughs> ศักราชสองพัน
ห้าร้อยหกสิบแปด
หกสิบแปดวันนี้ครับคุณครูบ๊อบครับเดินทางมาฮอดบ้านของบ่าวเอกครับ ปิ้งยังใหม่แล้วฮัน
อ๋อหอมบัวครับ
โอ้นั่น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 ผู้เชี่ยวชาญมาเอง หลังจากที่ห่างหายไปโดนครับคุณครูบ๊อบนะครับอ่าน้าบ่าวของน้องดาวนะครับก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านฮอดซองของทีมงานบ้านนานะครับ
ครับผม
มื้อนี้ก็อยู่ที่นาพี่แดงเหมือนเดิมอ่ามื้อนี้ครับป้าแดงเป็นเจ้าภาพหนูนะครับให้หนูตัวหนึ่งสีก้อยสุกินเอาเอาวางไว้ซะก่อนเดี๋ยวพาไปชมอันหนูของพี่แดงกันนะไปพาไปดูฟาร์มหนูกันนะครับ หลังจากที่คุณครูบ๊อบบ่ได้เจอกับบ่าวเอปิดปิดปิดเป็นปีแล้วมั้งนี่
แม่นครับ
เป็นจังไหนคิดฮอดกันบ่เว้าเว้า
บ๊ายบายคิดฮอดอยู่ครับ
คิดฮอดส่ำใด
คิดฮอดอยู่จั่งมา
กอดได้บ่นี่
<laughs> ได้
ไหนได้กอดกันได้บ่นี่ <laughs> กอดกันได้บ่นี่ไม่ได้เจอกันนานนะขอกอดกันหน่อยมา
ได้ อึดอัดเลย เดียว เดียว อา
รักกันครับรักกันกับครูบ๊อบคบกันมิตรภาพของเฮากับประมาณห้าปีแล้วเนาะ
ครับ
ห้าปีแล้วนะครับคิดถึงแต่เมื่อนี้ครูบ๊อบกับปิดเทอมนะครับทางโรงเรียนปิดเทอมก็เลยมาเยี่ยมบ่าวเอกฮอดบ้าน
แม่น
อ่ามามาเบิ่งฟาร์มหนูของพี่แดงนี่ครับนี่ไง
มา โอ้ หนูใหญ่เนาะ
เห็นบ่ หนูใหญ่มื้อนี้สิก้อยหนู
ครับ
ก้อยหนูปิ้งคุณครูบ๊อบปิ้งถ่าแล้วบ่าวเอกหัวก็
ครับ
เอากล้องมาหัวก็มีแบตที่สิชาร์จแบตปะ
มา
ไปเบิ่งวิธีการเคยเคยกินบ่ก้อยหนูน่ะ
เคยกินอยู่
ส่วนส่วนมากเฮ็ดหยังทางพุ่น
มันก็ปิ้งแล้วก็
อธิบายในติล่ะอย่าให้
ทางพู้นหวา
บ่าวเอกสิบ่เว้าแล้วสิให้คุณครูบ๊อบเว้าอะ
ก็คือแบบ ทางพู้นหวา ก็คือมันก็แล้วแต่มันเฮ็ดหลายวิธีที่จะอบก็ได้ แล้วก็
ครับ
ย่างแห้งไว้ อ่า เฮ็ดกินยามนั้นก็ได้คือกัน หรือว่าเฮ็ดกินใหม่ใหม่เราปิ้ง ปิ้งแล้วก็ตำเครื่องปรุงยัดใส่มัน แล้วก็แบบเราเอาเครื่องในออกหมดแล้ว แล้วก็
อืม
ปิ้งเอาเครื่องปรุงอิหยังยัดใส่แล้วก็ทบใส่ไม้หีบปิ้งก็ได้
อืม
หรือว่าเราสิปิ้งตัวมันซื่อซื่อก็ได้ ปิ้งตัวมันแล้ว แล้วก็มันสุกแล้วเอามาฟักฟักแล้วก็เอาเครื่องปรุงใส่ทีหลังก็ได้คือกันครับแล้วแต่ครับ
อืม นี่เด้ เอาฟัก
อ๋อ
นี่เด้เครื่องในฟักใส่บ่ให้กินซื่อๆฮะ
บ่ เครื่องในมันกิ้วทิ่มแล้ว
อันนี้หยังมันนี่
อ๋อ อันนี้มัน
ตับมัน
ตับมัน ตับมันครับตับ
ฟักใส่กันบ่
ได้คือกันครับ
หรือหรือหรือบ่ฟักก็ได้ดอกเนาะ
บ่ฟักก็ได้แล้ว
กินแหมๆโลด
แล้วแต่ครับ
แล้วคุณครูบ๊อบอ่าจี้ไว้เพื่อหยังตำแจ่ว
ใส่ตำแจ่วก็ได้หรือใส่นี่ก็ได้ หัวมัน เพราะว่าใส่ดิบมันแซ่บ ถ้าเราเจียวเผาใส่มันก็แซ่บคือกันมันหอม
โอ้
หัวมันนะ
มันหอมเนาะ
แม่น ใส่ตำแจ่วแบบนี้ก็ได้คือกัน
อืมอืมมิฉะนั้นแล้วเราสิใส่ผักจี
ครับครับ
อ่าเราสิบ่ใส่ผักสดแล้วแล้วแล้วผักหอมป้อมซุมนั้นล่ะคือบ่จีใส่อีก
บ่
ผักผักผักหอมป้อมมาใส่เห็นบ่
ถ้า บ่บ่บ่
ได้ใบขี้หูดมาบ่นี่
ได้ครับ
ได้เอามาอยู่บ่
ได้มาอยู่ครับล้างไว้ให้
อืม อ่ะอันอันนี้บ่จีนบ่ครับ
บ่บ่บ่
จีตั้งแต่อันนี้
ครับครับ
อ่ะเอาเอาจีอีก
อันนี้ฮู้ว่ามันหน่วยบ่จี้ก็ได้นี่
จีอีกก็ได้
ครับ
ให้สิหอมเนาะ
แล้ว ครับครับ
คือสิคักว่ะ
ครับ
เอาเอาสูตรคุณครูบ๊อบ
แล้วก็มะนาวใส่ก็ได้ถ้าอยู่บ้านถ้าบ่มีมะนาวเราก็ใส่แค่เครื่องปรุงทั่วไปก็ได้คือกันถ้าบ่มีมะนาว
จิ โอ้มันต้องมีบักนาวเอาบักม่วงใส่
ว่าสมมุติว่าอยู่บ้านมันบ่มี
อืม
<laughs> มันบ่ค่อยมีเดะอยู่นอกก็ได้
บ่ คือบ่ไปไปปลูกแน่
ปลูกมันบ่ขึ้น
บ่
แม่น
แล้วแต่ภูมิประเทศเนาะ
แม่นครับ
เอามิฉะนั้นแล้วครับคุณครูบ๊อบก็เดินทางมาหาบ่าวเอโดนแล้วครับที่บ่ได้ไปพุ่นพร้อม
ครับ
คุณครูบ๊อบก็แล่มปีแล้วเราจึงได้เจอกันนะครับ
แม่นครับ
มิฉะนั้นแล้วมามาหาผมเนี่ยผมสิสวนกลับไปลาวอีกได้บ่
ได้ได้ครับ
ผมสิสวนไปหาน้องแก้มบุ๋มกับน้องตีน่าเลย
ได้ครับเพราะว่าบ่ได้เห็นแต่ในคลิปแต่ว่าบ่ได้เห็นตัวจริง
อลิสาเคยเจอไหม
เจออยู่ครับเจอเทื่อหนึ่งครับ
เจออลิสา พอดีเลยสิไปหาน้องแก้มบุ๋มกับน้องตีน่า
ครับ
แล้วก็สิพาไปเฮ็ดไฟให้น้องพร้อมคุณครูบ๊อบมาทำไฟช่วยบ่าวเอนะ
แม่นครับ
เราบ่าวเอสิพาคุณครูบ๊อบไปเฮ็ดไฟน้องอลิสาเปิดร้านใหม่
ครับสิเป็นผู้ช่วยบ่าวเอก็ได้
อ่า เป็นผู้ซอยบ่าวเอสิได้เจอแก้มบุ๋มตีน่าลินดาด้วย
ครับเพราะว่า
ทุกคนจะมาหา
ครับก็
แต่แต่แต่ใช้เวลาอยู่ประมาณจากสองอาทิตย์อยู่ได้บ่มันค่อยสิแล้วเด้
ได้ ได้ครับแต่ว่า
หลายอย่าง
ก็เคยติดตามเคยเบิ่งซื่อๆแต่เคยเบิ่งน้องๆคือกันแต่ว่าบ่เคยเจอตัวจริงเจอตัวจริงมีแต่น้องอลิสา
ครับ
เหลือนั้นก็
คุณครูบ๊อบเนี่ยแหละครับคือถือว่าเป็นผู้ที่มีพระคุณมากๆเลยครับสำหรับการเฮ็ดคอนเทนต์ของบ่าวเอครับเป็นผู้นำทางของบ่าวเอในการเลาะลุยนะครับเป็นเป็นการที่พาบ่าวเอไปเลาะลุยธรรมชาติแบบชัดเจนแท้จริงคุณครูบ๊อบนี่แหละขอบคุณมากที่คิดถึงกันไป
ครับ ก็ดีใจที่ได้มาเจอกันครับ
<laughs> เอาจีกันบานะ นี่ครับพี่น้องครับเป็นสูตรลับถามว่าลับไหม
แม่นถ้ามันเขาบ่เคยกินแบบเนี้ย
อืม
ส่วนหลายก็จะใส่ดิบบ่ว่าแต่ทางลาวทางไทยคือกัน
คุณครูบ๊อบจะเฮ็ดให้บ่าวเอเฮ็ด
บ่าวเอเฮ็ดก็ได้ครับ
<laughs> อ่ามื้อนี้ครับบ่ได้อยู่แค่คุณครูบ๊อบเป็นนิมิตหมายที่ดีด้วยเจอกับพี่สไตล์ธนากรก็มา
ครับดี
ไอ้ก่อนก็มานำ
แม่นเจอหลายคน
เป็นเป็น โชคดีมากๆเลยวันนี้เป็นวันนิมิตหมายที่ดีทุกคนอ่ะมันตรงกันพอดีที่จะมาหาผมแต่ถ้าถ้ามาซากนี้ผมไม่อยู่นะผมจะข้ามไปลาวแล้วเราอาจจะเจอกันอยู่ลาวก็ได้
ครับ ครับครับ
อ่ามิฉะนั้นแล้วรอบนี้ครับพี่น้องครับกะสิข้ากลับไปลาวผมมามื้อนี้เอาเมนู
ซื่อๆเป็นอยู่
คิดคิดว่าผมฟันเป็นอยู่บ่ เป็นแท้ให้เป็นความ
ก็เป็นแท้แล้วเนาะ
บ่ล่ะเป็นความ
บ่ได้เอา ปิดบางอันนั้นมา
ปืด
เอามะม่วงใส่บ่
ใส่หมกม่วงพร้อม
อืม
เฮ็ดคือก้อยขี้กระปอมเนี่ย
บ่
บ่รู้นะอีพ่อใส่บ่พอปกติอ่ะครับพ่อ
แล้วแต่ผู้มัก
แต่ว่าผมว่าใส่ม่วงคือสิคักบ่เฮ็ดจังไหนเงาบอกนาวบ่
ใส่บักนาวคือจะลำ <laughs>
อัน คือใส่บักบักม่วงเนี่ย โอกาสมันจะได้กินพร้อมกันก็บักม่วงมีมันโอกาสน้อย
หึอืม
โอกาสที่ได้กินกับบักม่วงเนี่ยห่าง
อืม
อืม
เทียมันบ่มีบักม่วง
อืม
อืม
มันบ่มีฤดูกาล
อืมแต่ว่าอันนี้ก็บ่แม่นยามมันแล้วเด้นี่
อืม
เอาแต่ว่าอยู่เฮียนมันยังอยู่
อืม
หลายอยู่
เบิดยามมันแล้วเด้
เออเบิดอยู่เด้อ
มันก็คือขี้ไก่ปลอมแหละพี่น้องถ้าขี้ไก่ปลอมถ้าก้อยแต่ขี้ไก่ปลอมบ่ใส่บักม่วงก็บ่อร่อยใส่บักนาวก็บ่แซ่บ
บ่แล้ว
มันมันมันต้องใส่บักม่วงออกใหม่ๆเนาะมันถึงสิเข้าสูตร
ก้อยเหี่ยวปลอมใส่บักม่วงใส่สมยัง
ไง
คนบ่มีแข้วกินพอดีเลยแข้วห่าง <laughs> หอมอยู่
เมนูพิเศษของเราวันนี้นำเสนอโดยคุณครูบ๊อบ
ครับ
คนรอ
ตำบักถั่วใส่เขือตดหมา
ใส่เครื่องต้นมา
แบบอยู่บ้านแบบว่ากิน
<laughs>
อยู่ไร่อยู่สวนน่ะนะแบบถ้าถ้า
เคี้ยเคี้ยเซาะบ่
เขือตดหมาก็ละปูมเซาะ
รับปุ่มเซาะรับปุ่มเซาะ
ปูมเซาะ
รับปุ่มเซาะ
yes
บ่แม่นแกะเซาะตี้
บ่
เอาแกะเซาะนั่นเป็นเป็นเป็นหยัง
หมา
<laughs> อ้าวพี่น้องครับเครือต้นมาบ้านเฮานี่แหละคุณครูบ๊อบสิเฮ็ดอ่าสูตรสู่กินอ้าวเอาเลยจัดการเลยปลาแดกปลาแดกเด้บ่บ่บ่ได้เฮ็ดสิตามสูตรลาวอ่ะ
<laughs> บ่ใส่
ใช้น้ำปลาแดกบ่
ถ้าใส่ปลาแดกก็คือต้องตำแบบในเมืองก็ต้องใส่อ่าบักเล่นใส่
มีมีมีเรียนพร้อม
บักนาว อันนั้นมันตำแบบในเมืองอะนะ
ตามในเมืองได้บ่ล่ะ
ตำในเมืองก็ได้อันนี้ตำถ้าใส่คนมาก็บ่นั่นก็บ่ใส่แล้วมันก็ไปกันใหม่แล้ว
เอา บ่
อืม
เอาตามสูตรครูบ๊อบก็ได้เอาสองครก
ครับ
สิตามสูตรในเมืองพร้อม
ครับครับท่านก็เฮ็ดสองอย่างก็ได้
อืมเอาเอาเฮ้ย
อันนี้เอาใบมันครับ
อันนี้สูตรสูตรสูตรครูบ๊อบ
สูตรอยู่ไร่อยู่นาครับ
สูตรอยู่ไฮ่อยู่นา
ครับแต่อยู่บ้านก็ตำแบบเดียวกันแหล้ว
เออบ่ใส่เบิดก็ได้
แม่น
บ่ตำเบิดก็ได้ตามสองจาน
ครับ
แล้วก็มีหยังอีกอีกอีกอันหนึ่ง
อันใดครับมี
คิดว่ามีขิงพร้อมบ่
มีขิงครับ
อืม
ใส่ขิงแล้วก็เครือรสมา
ขิงนี่ใส่จั่งซี้เลยบ่
แม่นแล้วก็ตำ
มาบาดนี่พี่น้อง
อืมบ่มีหยังหลายแค่นี้ก็พอแล้ว
เอาส่ำนี้อีหลีน่ะ
ครับใส่
พี่น้องลองจื่อไว้เด้อ
เกลือแล้วก็
บ่เอกเคยไปกินอยู่อั่นเทิงดอยอยู่ครับนี่
แม่นไปให้พาไปไปให้ได้
อืม
อันนี้ก็คือตำแบบง่ายๆเพราะว่าอยู่ไร่อยู่สวนมันบ่มีเครื่องปรุงครบเดะ
เออ อืมอืม
ถ้าอยู่บ้านก็ตำคือตำทั่วไป
แล้วบ่ไอ้สิตำทั่วไปสู่กินบัดนี้
ครับครับ
อืมหลายเมนูขนาดพี่น้องบ่พริกมาใส่นี่
อ่าตาเก็บมาให้
มาคนละครึ่งคนละครึ่ง
ครับอ้าวมีดเมื่อกี้เด้
นี่ อ๋อหอมขิง หอมขิงหอมเครือต้นไม้พี่น้องเบิ่ง มีบักพริก มีเครือต้นไม้มีเกลือมีผงชูรส มีขิง
แค่นี้
ขิงธรรมชาติมีบ่อยู่บนดอย
มี
บ่หาเอาได้เห็นบ่
ได้อยู่บ้านเราปลูกขิงอันนั้นมันบ่บ่ได้กิ่วคือนี้เดะ
อืม
ขิงขิงดำอะนะ
อืมอืม
ขิงดำมันจะแซ่บ
บ่เคยกินก็สิได้กินเด้อบาดนี้เด้อพี่น้องเอ๋ย มา
ขิงดำมันจะแบบกลิ่นหอม
พ่อบักขอพริกอย่างน้อยนะพ่อ บักพริกครับ แม่นครับ บักพริกไงพูด บักพริกผัดตัวน่ะ
แม่น ใหญ่ตำมันบ่แซ่บอะนะ
รถเบิดแล้ว
พริกน้อยตำแซ่บ
เบิดแล้วเบิดแล้ว มันบ่เหลือในบ้าน
บ่เอาบ่เป็นหยังครับ ลองชิมได้บ่
ชิมได้
ได้แล้วมันบ่
เออตำธรรมดาก็ได้แต่ใช้แลกแค่นั้น ชิมเบิ่งมันบ่พอหยัง
อืม อืมนัว
อันนี้ตำแบบอยู่บ้านเรา
ได้แล้วได้แล้ว
ตำแบบอยู่ไร่อยู่สวนอะนี่
เอา อืมไปให้อยู่สวน
ถ้ามีใบขี้อ่อนใส่ก็แซ่บ
อืม
ขาดใบขี้อ่อน
เอาตักตักตัก แล้วเราตัก
โอ้โห
เอาไป นั่น ถึงไงเดี๋ยวเนี่ย
ขึ้น
แต่ยามดีเลยยามดี ว่าขังไว้ลืมปิด
โดดออกว่ะ
มันโดดหนีตัวสวย ซอสักกระเบืออยู่เลยเนาะ เอ้า
สากกะเบือวะ อยู่แถวนั้นติ
บ่แม่นมันใหญ่เส้นหรอก
บ่
เคียงเครื่องเข้าประมาณนี้นะครับ เมื่อก่อนกินไข่อีกที่ล่ะ ที่ถอนสิดามาเดี๋ยวไปพูดเขาเนาะโซเมนูนะเขาเนาะ สิมีบ่ล่ะหึ
มีอยู่เวียงจันทน์อยู่ฝั่งนี้ก็คือมีหลายมีหลายเขาคนอยู่เวียงเขาก็บ่กินคือฝั่งนี้
อยู่เวียงอ่ะมีบ่ อยู่เวียงมีบ่หึ
มี
เนาะ บ่บ่บ่ให้ดราม่านะ
มีหลาย แม่น
จะให้โชว์ฝีมือให้ดูเฉย
ผัดเผ็ดเท่าแล้ว
มันจะได้ก็ได้
ข้างโคกอ่ะ
อบก็ได้
เฮ้ยอยู่บ่บอกครัว เดี๋ยวกิ้งก่ายักษ์มาให้
หมกก็ได้
ซับนี่ก็พอนะ
ว่ากิ้งก่ายักษ์แหม
อีอีก็ได้นะ
แล่น
โอ้ โอ้
กระป๋อมใหญ่หั่นตั่ว
บ้านเขากินบ่ได้
ได้เขากิน
บ่ได้แล้วถ่ายคลิปอยู่ <laughs>
ว่าพิษนี่ตัวนี้
อีด
พิษอยู่บ่
นี่เบิดแล้ว
กระป๋อมใหญ่ผิดเด้
มา เคียงเครื่องเขาตามประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแต่ว่าพิเศษพอ เพิ่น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 เผาเด้ผักหอมจะเผาลองดูสูตรลาวดู
จำ เอออัน
กี
เอ้ามันก็หอมแล้วท่านเผาน่ะ
นั่นแล้ว มากูบอก เบิ่งกล้องนี้ได้แตะเบิ่ง
เอาขวดออกมาแล้วเด้อ
ผมเอามาเบิดด้วยครับผมเอามา
โอ้ยอยู่นี่ก็มีเอาขวด
โอเคนะ
อันช่วงมันสดๆนี่
โอเค อันนี้อันนี้อันนี้บ่เป็นเหี่ยวเด้เนี่ยเผาเอา
โพสต์นี่
สูตรเพิ่นลองเบิ่ง
มันก็หอมกันแล้วแซ่บดีกันแล้ว
เบาอีสิเป็นกุ๊กเองมื้อนี้ เคียงเครื่องเขาหลายๆเลยเนาะ
ครับ
แห้งคัก
พอมันจะมีกลิ่นหอมตำแจ่วก็แซ่บคือกัน
เงินบ่ครับ
แม่น
ยังไม่ได้ปรุงเนาะ
ครับ
ให้เลย อ๋อ
เอ๋
ครับ
คือบ่ตำมันมุนๆ
เดี๋ยวนะครับมาเตรียมเครื่องเคียงอีกแบบกัน
เครื่องปรุงมันยังบ่แล้ว
เตรียมเคียงแล้วตำมันมุนๆมันก็เฮ็ดมันนวลดี มันบ่เป็นแค่หยาคือขี้กระป๋อม ขี้กระป๋อมคือกันถ้าเฮาบ่ตำนี่มันบ่นวล
กลับไปเดี๋ยวถ้าถ้าเจอน้องๆแก้มบุ๋มน้องตีน่าน้องอ่าดินดาเจอแน่นอนคุณครูบ๊อบจะพาไปเจอน้องๆสักอาทิตย์หนึ่งเลยเฮา
ครับครับ ครับ
ไปอยู่น้ำกันไปซอยกันเฮ็ดเวียก
ครับ
เฮ็ดอันไฟฟ้าให้กับน้องอลิสา
ครับ
คณะน้องๆมามาเจอกันเฮ็ดเมนูกินน้ำกันอยู่พุ่นเฮา
ครับผม
สองอาทิตย์เด้เวลาผมที่ต้องไปพุ่นนะ
ครับ
อยู่น้ำกันอยู่พุ่นเนาะ
ครับแบบว่าก็ดีใจที่ได้เจอน้องๆ <chuckles> เคยเคยเบิ่ง
ยังไม่เจออย่าเพิ่งดีใจดีใจไว้ก่อนนะครับ
<chuckles> เคย
ดีใจไว้ก่อนบ่
แม่นเคยติดตามเคยเบิ่งอยู่แต่บ่เคยเห็นตัวจริง
แต่แนวนั้นมันดิมีแต่แนวติดเดียนเป็นแต่เฮ็ดนี่เดี๋ยวนี้
อืม อะไรปะ
จักเสียหยังแต่ละมื้อแล้วเนาะ
พืชยังไปนะจี ใบมะกรูดเล็กน้อย ใส่
อืม
หอม เมนูต้องมีใบมะกรูดจังหน่อย
มันหอมเด้
ถ้าบ่ใส่นี่บ่บ่บ่เข้าสูตรบ่อีว่า
ขอนั้นแหละ
ย้ำก้อยว่าอีกก็มักใส่
อบก็ใส่ก้อยก็ใส่ตั่ว
อืม ใบมะกรูดจะ
ถ้ามันมี
จะเป็นเครื่องที่มันตัดข้าวที่ดีมากๆเลย มาทางนี้ มาฟังผีกล้อง อ่ะพี่น้องครับ บ่รู้ว่าทางพุ่นเพิ่นเฮ็ดหยังกินเนี่ยอาจจะอ้อมก็ได้บางคนว่าโอ้คือบ่อ้อมมาแต่แต่อ้อมเขาได้กินดูแล้วเนาะ
แม่น
อยากอยากกินแบบ
เฮ็ดแบบใดก็
ก้อยหนู
แม่น
ก้อยหนูก้อยหนูลองเบิ่ง
เฮ็ดแบบใดก็ได้แล้วแต่คนมัก
แล้วคนมัก
<chuckles>
เลย โอเค
อืม
บ่มีก็บ่ใส่ ปืด ฮะ น้ำเปล่าแล้วพอ
เอาเครื่องปรุงลงเลย
เดี๋ยว
บ่าวใส่แล้วเด้
เย็นเย็น
เอาเหล้าขาวใส่ได้ดึก
บ่
แซ่บอยู่
นี่นะ
อีหลี ดับคาวมัน
อืม
บับใส่แล้ว
กูว่าเอาอะไรใส่น่ะ
เหล้า
เอาเหล้าขาวใส่น่ะ
ครับ
เอา
ไปใส่บ่ได้ใส่เด้อ เขามาใส่ดอกขาวเขาใส่ซุ่ม แดง ซุ่มสิผ่านความร้อน ใส่ตัวนี้มันสิคิวกินบ่ได้
ไม่เดียว
ปึ๊บ
อ่า
ลองชิม
ชิมดู อร่อยไหม ลำ
แล้วลูกสาว
เนี่ยลูกซ้ายนางเอาเอาให้อันคู่เพิ่นเบิ่งนั่นน่ะเพิ่นอยากเห็นลูกซ้าย
ออกคมนึงปะ
คมน้องนาว
อันเดียว
โอ้โห
น้องดาวกลิ่นอ่อน
ครับ
บ่
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วสวัสดีครับ
ได้แล้ว
บ้านสากกระเบือลำเดียวกันเนาะ
น้องนาวตัวเคี้ยวๆเมื่อกี้นี่
เออ
บ้านสากกระเบือลำเดียวกันด้วย
เออ
มาบาทเนี่ยพี่น้อง
แต่เวลาเดียวกัน คือกันก็ข่อยว่าซั่นแล้วว่า
เอา
เวลา
เอาเจริญเจริญลูก
เออ
ปะ
เรียบร้อย
มามา
ตักใส่เลย
แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บอย่างเดียว
แซ่บแล้ว
มาเฮ็ดแต่เฮ็ดบ่แซ่บเบาอีก
บ่แซ่บต้องแซ่บเฮ็ดแล้ว
เดี๋ยวเอาจานกันพี่น้อง <laughs> เรื่องแก้มผมน้องตีน่านะโอ้ยขันเด็กหน่อยอยู่นี่ที่สไตล์ธนากรสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นเจ้าไดบ้านเนี่ยอันนี้
กินข้าวนำกัน
ให้ซิมอันนี้เมนูพิเศษอะขออนุญาต
ชิมแล้ว
เป็นจังได
ชิมไหม
ขออยู่
ปลาซิมแล้วบ่
ชิมแล้ว
เป็นจังไดเอาอัน
แซ่บอยู่
อันนี้คือแบบอธิบายให้เพิ่นฟังในอยคุณครูบอกเป็นจังได
ครูครูบอยบอกว่าลืมเอาบักพริกออกบักพริกจะหลายจักหน่อย
อันนี้ก็คือตำแบบชนบทเพราะว่าอยู่ไร่อยู่สวนก็ บ่มีเครื่องปรุงหลายก็แค่เอากินให้มันอิ่มแล้วก็พอแค่นั้นน่ะ
อืม
ตาตาบ่เผ็ดเด้ซ้ำนี่ถือว่าใส่ได้
อืม
ปกติตากินมักกินเผ็ด
ใส่ ก็ ตดมาแล้วก็ พริกหลายโพด
ถึงหลายคน
ในขิงแค่นี้ครับ
กินบักลิ้นไม่ไส้อีกแห้งสีจังก็หัน
เหมือ
เผ็ดตื้มเผ็ดอ่ะ
แซ่บอันนี้ก็แซ่บ อันนี้ตำแบบทั่วไปอยู่บ้านก็ตำ
ผมคุยยังไงเท่า
กินแบบทั่วไปเราแม่อยู่
แซ่บคนละอย่าง
บายเอาน้องไม้มากินกับอีกเหรอเผ็ดดีกว่า
อืม
<laughs> ยังเป็นยังไงวะ
เดี๋ยวครับพี่น้องครับ
เด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง
ขอบคุณสถานที่ครับนะป่าแดงครับคือเก่า เมนูอยู่นี่แหละ เอาเรียบร้อยแล้วกินข้าวอืม
ข้าวนำกันเด้อ
ต่อไปจะเปิด
แซ่บๆ
คาเฟ่
เปิดผ้าแรง
อืม
ช่วงที่แดง
เปิดคาเฟ่เนาะป่าเนาะ สมควรเปิดอยู่
อันว่าเฮ็ด
หานักลงทุนมาเฮ็ด ป่าเราเฮ็ดเอานะค่อยสร้างขึ้นเดี๋ยวเราตอบเราตอบเนาะไอ้ก่อนจะว่าว่า
ไอ้
แม่น
เดี๋ยวจะพาทาง
หาสาว
คอยโปรโมทให้เนี่ยเอาน้องตีน่าน้องแก้มบุ๋มซุ้มสาวๆฟังลาวเนี่ย
หาสาวเสิร์ฟ
มาเป็นผู้ปั้นให้ก็ได้
แม่น
จ้างน้องเขามาเฮ็ดเวียก
ไม่ก่อนนะมาเฮา ดิบลงเนี่ย
เฮ็ดไม้ไผ่
เป็นกระต๊อบกระต๊อบเดี๋ยวกระต๊อบไปก่อนวะ
เฮ็ดน้ำตามัน ลอยลอยกลางน้ำแล้วบ่
ว้าย
อืม
อืม
คือรีสอร์ทพร้อมมัน